สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยสี่นอยเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ พี่น้องค่ะ ก่อนที่เราจะรับไปรับชมงวดวันที่สิบนะคะ เราก็มาสรุปของวันที่เก้ากันก่อนนะจ๊ะว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะสำหรับเม็ดเดียวแคนๆหรือไม่ว่าจะเป็นกันเบิ้ลนะคะ น้องยีนก็บอกถ้าวันไหนไม่กันเบิ้ลนะคะ ก็คิดว่า คาดว่าเบิ้ล จะไม่มาหรือว่าไม่ค่อยมี แต่ถ้าวันไหนกันเบิ้ลให้ คาดว่าเบิ้ลจะมาแบบ ถล่มทลายนะคะ มาแบบสองคู่สามคู่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะกันให้ แต่ถ้าวันไหนไม่กันให้ก็ คาดว่าไม่มาหรือว่า มาอาจจะมาน้อย อาจจะมาแค่คู่เดียวอะไรประมาณนี้ก็ จะไม่ค่อยได้กันให้นะคะ แต่อย่างวันที่เก้านะคะ ก็มาสรุปแนวทางกันเลยนะคะ กันให้แบบ ก็ตัวเด่นคู่หนึ่งเนาะ แล้วก็ตัวกัน คู่ที่ส่วนมากเบิ้ลถ้าจะมาก็จะประมาณนี้นะคะ ที่เรากันไว้ ถ้าใครยกเบิ้ล ถ้าใครยกเบิ้ลไปนะคะ ก็โอเคนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ เอาตรงไหนดี เอาตรงนี้เนาะ รอบเฉพาะกิจ แปดเก้าสี่นะคะ แปดเก้าสี่นะคะ แล้วก็เจ็ดห้านะคะ เก้าสี่นะคะ คู่นี้นะ สายวิ่งสายรูดนะจ๊ะ เจ็ดห้าก็หลุดไปนะคะ ก็ไปต่อที่รอบปกติ รอบพิเศษกันเลยนะคะ หกสามสาม แล้วก็หกหกนะคะ เม็ดเดียวของเราก็มาแค่เฉพาะกิจนะคะ รอบพิเศษก็มา ตัวกันนะคะ กันเบิ้ลนะคะ ก็ ถ้าวันไหนคาดว่าเบิ้ลไม่มาก็จะไม่กันให้นะ ยีนไม่ได้กันให้ทุกวันนะคะ สำหรับเบิ้ลไม่ได้กันให้ทุกวันจริงๆ แล้วก็หกหกนะคะ ถ้าใคร ยกเบิ้ลไปวันนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ เด้งบนเด้งล่างแค่นี้ก็โอเคแล้ว จอดจักรยานนอนอยู่บ้านสบายใจเฉิบนะคะ ไม่ตามให้เหนื่อยละนอนรอวันใหม่ดีกว่านะคะ ไปต่อที่รอบปกตินะคะเก้าห้าสอง แล้วก็หนึ่งสามนะคะ รอบนี้ก็มาแค่ตัววิ่งนะคะดูสิเขาทำ ปกติจะจะออกอยู่ประมาณ คู่เขานะคะเก้าสอง เก้าสี่ เก้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์อะไรประมาณนี้นะคะดูสิมากั้นกลางซะเป็น เก้าห้าสอง รอบนี้ก็มาแค่ตัววิ่งนะคะ ก็ไปต่อที่รอบ วี ไอ พี กันเลยนะคะหกเจ็ดหนึ่งนะคะแล้วก็สี่แปด หกเจ็ดหนึ่งกับสี่แปดนะคะรอบนี้ก็หลุดไปนะจ๊ะสี่สี่หรือสี่แปดเนาะ ก็ที่มานะคะก็มีเก้าสี่นะคะแล้วก็สามสามแล้วก็หกหกนะคะก็ยินดีกับทุกท่านด้วย อันนี้ยินลืมจริงๆนะมี พี่น้อง เอฟ ซี เราเนาะคอมเมนต์มา น่าจะเป็นพี่ ก็เป็นพี่สุนีเนาะ เป็นพี่สุนีนะคะก็พี่สุนีคอมเมนต์มาทำไมแอดยิน ไม่ลงสูตรวินให้เลย สูตรวัดใจด้วยสูตรเม็ดเดียวด้วยลืมหมดเลยนะคะเขียนไว้อย่างดีแต่ลืมลงแนวทางนะคะ ชุดวินสูตรสองเขียนไว้อย่างดีแต่ไม่ได้ลงแนวทางงึดหลายพี่น้อง ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะวันนี้ เบลอไปหน่อยต้องใส่จะเมาแมวเมาแนวทางเมาตัวเลขพี่น้องจ๋า ก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่สิบกันเลยนะคะก็ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีกันด้วยนะคะสำหรับ บางท่านก็อาจจะยังพลาดไปนะคะก็รอลุ้นในงวดถัดไปนะคะก็ขอให้มีโชค มีลาภเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะคะไม้บรรทัดอยู่ข้างนอกจ้ะพี่น้องจ้ะเอาไม้บรรทัดแบบส่วนตัวเลยขีดเลย ก็ขอให้เฮงๆปังๆมีโชคมีลาภไปด้วยกันทุกคนทุกท่านนะคะ ฮานอยนะคะ สามน้อยสี่น้อยเหมือนเดิม อืม เน้นๆที่สองตัวบนล่าง สุดหนึ่งเม็ดเดียว เม็ดเดียวแข็งๆ ก็ขอให้มาตัวรูดให้พี่น้อง เอฟ ซี เราได้วิ่งได้รูดกันนะจ๊ะ เอารอบพิเศษรอบปกตินะคะ เด่นตัวเดียวเม็ดเดียว วันนี้ไม่กันเบิ้ลนะคะ อ่าวันนี้วันนี้ไม่ลืม เมื่อวานก็เข้าหนึ่งสามอยู่นะแต่ลืมลงให้จริงๆชุดวินสูตรสองเข้าหนึ่งสามกับสี่แปดเต็มๆเลยเสียดายมากๆเลยนะคะ ถ้าเม็ดเดียวเราไม่มาบางท่านก็ชอบชุดวินก็ตามชุดวินเลยชุดวินมีสิทธิ์ลุ้นได้ทุกหน่วยเลยนะคะ เมื่อวานก็ลงให้แค่ ชุดวินสูตรหนึ่งลงไป ตอนไลฟ์สดเนาะ ส่วนสูตรสองสูตรพิเศษคัดมาห้าตัว เมาเมาพี่น้องเมาเมาตัวเลขลืมลงให้จริงๆนะคะเมื่อวาน ก็ว่ายินโมก็ว่า ก็แล้วแต่เนาะว่าประมาณหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามสี่แปด อ่าชุดวินในงวดวันที่สิบนะคะ คัดมาเน้นๆห้าตัวนะคะ สำหรับตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะก็สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะถ้าชื่นชอบก็ รูดปื๊ดรูดปื๊ดนะจ๊ะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้ปรื๊ดเหมือนกันนะจ๊ะ อันนี้คือสายวิ่งสายรูดนะจ๊ะ เมื่อวานก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะจ๊ะก็มารอบเดียวจริงๆมาสองรอบอยู่ แต่ว่ามาตัววิ่งเนาะ ก้าวมารอบเฉพาะกิจ แล้วก็มารอบปกติมาตัววิ่งอีกมีห้า มีห้ามากั้นกลางนะคะที่จริงเขาต้องกอดคอกันมากับ เก้าสองหรือไม่ก็เก้าห้านี่แหละ อันนี้เขาโดนผลักไปอยู่ข้างหน้านะคะก็ สูตรก็คือสูตรนะคะก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะจ๊ะถ้าชื่นชอบยังไงก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะจ๊ะถ้า ถ้าเราไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ส่วนคู่ที่ชอบนะคะส่วนมากถ้าเขามานะคะเขาก็จะมาคู่นี้ คู่นี้นะคะแล้วก็คู่นี้คู่นี้นี่นี่ คู่ที่เขาชอบมานะคะ ก็คู่นี้อีกคู่หนึ่งนะอ่ะถ้าชอบก็รูดเลยดีกว่าเนาะพี่น้องถ้าจะให้ยินเน้นก็ ยินสายรูดอยู่แล้วเหมาหมด ทุกรอบทุกคู่นะจ๊ะ ก็สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะจ๊ะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ